เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Undawn อีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปขายลอตเตอรี่ข้างทางนะไม่ใช่นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดัน damage จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกไว้นะครับว่าการที่เราจะสามารถหา damage ตรงนี้ได้นะครับหาจากไหนได้บ้างนะครับและเราก็ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยทำให้ damage ตรงนี้ถูกเพิ่มขึ้นมาให้ได้มากที่สุดเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างนะคลิปนี้มีคำตอบให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันได้เลยนะครับและผมก็ต้องขอพูดเกริ่นไว้ก่อนเลยนะว่าเราไม่มีกำลังทรัพย์ในการเติมเหมือนกับคนอื่นเขานะครับผมก็จะพยายามให้กับทุกคนเนี่ยดัน damage ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะเพราะว่าการที่เราจะดัน damage ตรงนี้ให้ได้มากกว่านี้นะครับมันจำเป็นที่จะต้องใช้กำลังทรัพย์ในการเติมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับหรือใครที่เป็นสายเติมน้อยเหมือนผมนะก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับส่วนสายฟรีก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับผมก็จะพยายามหา damage ตรงนี้ให้ทุกคนเนี่ยทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เช่นกันนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปนี้กันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นตั๋วค่าชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมแชร์เพื่อนภายในแคมป์คุณดูได้อีกด้วยนะก่อนที่เราจะไปเพิ่ม damage กันนะครับเดี๋ยวผมขอแวะมาตรงนี้นิดนึงนะครับเรามาทำความรู้จักกับ damage ตรงนี้กันก่อนเลยนะจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจผิดนะครับว่าเราสามารถเพิ่ม damage ตรงนี้แล้วเราจะยิงแรงเท่านี้เลยนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับและไอ้ damage ตรงนี้มันเป็น damage ปลอมนะครับที่จะสามารถเพิ่ม damage ให้กับอาวุธคุณได้เท่านั้นนะหากคุณกดดูดีๆแล้วนะครับมันก็จะบอกนะครับว่าทุกๆ10แต้มนะครับจะไปเพิ่ม damage ของอาวุธให้กับคุณ 1% นะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่743เนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ 74% เท่านั้นก็พูดง่ายๆนะครับเราก็จะเอาเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยที่ผมมีอยู่นะครับก็คือ 74% เนี่ยเอาไปบวกกับอาวุธของผมที่ผมใช้อยู่นะครับอุปกรณ์ของผมตอนนี้ก็อยู่ที่233 damage นะครับก็เอา 74% ตรงเนี้ยมาบวกกันนะแต่ผมก็ต้องพูดไว้ก่อนเลยนะครับว่าการคำนวณตรงเนี้ยผมไม่สามารถพูดได้เต็ม 100% นะครับแล้วก็ไม่สามารถบอกได้เลยนะครับว่าเราจะยิงแรงขึ้นเท่าไหร่นะเพราะว่าการที่เราไปยิง monster ตัวตัวหนึ่งหรือซอมบี้อะไรต่างๆที่เราจะไปยิงนะครับเราไม่มีข้อมูลของ monster พวกนั้นนะครับเพราะว่าข้อมูลตรงเนี้ยมันไม่มีบอกเลยนะครับในฐานข้อมูลของเกมนี้ว่าไอ้ monster ตัวนั้นเนี่ยมีเกราะเท่าไหร่ป้องกัน damage เท่าไหร่เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะและนอกจากนี้นะครับมันก็จะมี monster ที่เลเวลมากกว่าเราหรือน้อยกว่าเรานะครับเราก็จะยิงแตกต่างกันออกไปอย่างแรกเลยผมขอไปเริ่มกันที่ทักษะกันก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าทักษะเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่จะสามารถเพิ่ม damage ให้กับคุณได้นะหนึ่งเลยนะครับผมขอแวะอุปกรณ์ในการขว้างก่อนเลยนะอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับถ้าเกิดคุณยังไม่ได้อัพอยู่นะครับผมแนะนำให้อัพไว้ตันได้ก่อนเลยนะตอนนี้ผมเลเวล66เนี่ยผมก็อัพอยู่ที่เลเวล13นะครับและไออุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับหากคุณปาไปโดนศัตรูที่อยู่ในระยะมันนะครับมันก็จะลดเกราะศัตรูให้กับคุณถึง 177 หน่วยเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับ มันเป็นโอกาสที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยยิง damage แรงขึ้นในตอนนั้นนะ ไม่ว่าคุณจะเอาไปยิงบอสแคมป์นะครับ หรือบอสกิจกรรมต่างๆ หรือว่าเอาไปยิง monster ที่เรายิงไม่เข้าเนี่ย อุปกรณ์ชิ้นนี้จะเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่จะสามารถทำให้เรายิงแรงขึ้นอย่างมากเลย ระเบิดลูกนี้ผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยอัปเกรดไว้ด้วยนะครับ เราไปดูกันที่ passive กันบ้างดีกว่า passive เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 อันนะครับที่จะสามารถเพิ่ม damage ให้กับคุณได้นะ ก็จะเป็นอำนาจการยิงสูงสุดกับกระสุนเจาะเกราะนะครับ และหลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว แล้วก็อัปเกรดกันอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่า2 skill เนี้ยจะบวก damage ให้กับคุณเยอะมากๆนะ หากคุณอัพเต็มนะ หรือไอกระสุนเจาะเกราะเนี่ยก็คล้ายๆกับไออาวุธขว้างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเจาะเกราะเลยนะครับ แต่อันนั้นจะเป็นลดเกราะศัตรูก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ย อัพให้เลเวลเต็มไว้ก่อนเลยนะ ตอนนี้ผมเลเวล 66 ก็อัพอยู่ที่เลเวล 14 กับเลเวล 18 นะครับสำหรับ 2 skill นี้ และเราไปดูกันที่การฝึกฝนแคมป์กันบ้างดีกว่า ก็มีอีกหนึ่ง skill นะครับที่จะสามารถเพิ่ม damage ให้กับคุณได้ ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยอัพตันไว้ก่อนเลยนะ ก่อนจะไปดูการเพิ่ม damage อื่นๆนะครับ ผมขอแวะ skill เล็กๆ น้อยๆนะครับที่จะสามารถทำให้คุณยิงแรงยิ่งขึ้นนะ แต่มันไม่ใช่การเพิ่ม damage นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า skill แรกนะครับก็คือนักล่าหัวนะ skill นี้จะยิงจุดอ่อนคู่ต่อสู้แรงขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นนะครับซอมบี้ต่างๆ หรือ monster ต่างๆ หรือบอสเนี่ย ถ้าเกิดคุณอัพ skill นี้แล้วแล้วยิงหัวของคู่ต่อสู้นะครับ มันจะทำให้คุณมี damage ตรงนี้แรงขึ้นนะ ก็อัพให้เต็มไว้ด้วยนะครับสำหรับ skill นี้ อีกหนึ่ง skill นะครับก็คือเพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง skill นะครับที่จะสามารถเพิ่มความหลากหลายให้กับคุณได้นะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ damage อะไรต่างๆนะครับ มันก็จะถูกเพิ่มให้กับคุณตรงนี้ด้วยนะ ก็จะบวกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่ามันเพิ่มแบบหลากหลายนะครับ แล้วก็จำเป็นอีกหนึ่ง skill เลยนะครับสำหรับ skill นี้ก็อย่าลืมไปอัพกันด้วยนะ เราไปดู skill ถัดไปกันเลยดีกว่า skill นี้ผมก็ชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือแผลถึงตายกับขยายความเสียหาย หลายๆเกมเนี่ยผมก็จะพยายามอัพ skill นี้ให้ได้เยอะที่สุดเลยนะครับ ก็คือ skill การยิงติด critical นั่นเอง อันแรกนะครับ แผลถึงตายเนี่ยจะเป็นการเพิ่มอัตราในการยิงติดครินะ ส่วนไอ้รูปมือที่ว่ามีเลือดหยดขยายความเสียหายอันเนี้ยก็จะเป็น damage คริเท่านั้น หากคุณไม่อัพอัตราการยิงติดครินะครับคริคุณก็จะติดได้น้อยมากๆ และถ้าเกิดคุณยิงติดคริแล้วไม่อัพขยายความเสียหายนะครับ damage คริของคุณเนี่ยก็จะน้อยมากๆ คุณก็พยายามอัพ2 skill เนี้ยให้มัน combo กันแล้วก็อัพให้เต็มไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกๆเกมแล้วเนี่ยการยิงติดคริเนี่ยโกงอย่างมากเลย ผมก็จะพยายามอัพ2 skill นี้ให้เต็มให้ได้นะ และ skill สุดท้ายนะครับก็คือนักล่าแห่งพงไพรนะ skill นี้จะทำให้คุณเนี่ยยิง monster แรงขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็จะมีพวกซอมบี้สัตว์ แล้วก็มนุษย์ที่ไม่ใช่ผู้เล่นเนี่ยก็จะเป็นพวกโจรทหารอะไรต่างๆนะครับที่เป็น monster ทั้งหมดเนี่ยทำให้คุณเนี่ยยิงแรงยิ่งขึ้น และผมอัพถึงเลเวล 25 แล้วนะครับ ผมก็จะยิงไอ้พวก monster พวกเนี้ยแรงขึ้นถึง 10%เลยนะ ก็ 10%ตรงนี้เยอะมากๆนะครับ ผมก็จะอัพเต็มไว้ตลอดเลยนะครับ หากอัพได้ ผมก็แนะนำให้อัพ skill พวกนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็เป็น skill เล็กๆ น้อยๆที่ทุกคนจะต้องอัพกันนะ อย่าลืมไปอัพกันด้วยนะครับผม และนี่ก็คือทักษะหรือ passive ต่างๆ ที่ผมแนะนำอยากให้ทุกคนเนี่ยอัพให้เต็มไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ passive พวกนี้มันไม่ใช่เป็นการเพิ่ม damage โดยตรงนะครับ แต่ว่ามันทำให้คุณเนี่ยยิงแรงมากขึ้นจริงๆนะ ก็พยายามอัพทักษะหรือ skill ต่างๆ ที่ผมบอกไปทั้งหมดให้เต็มไว้ก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยยิงแรงอย่างมากเลย เราไปดูอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าก็คือทักษะเฉพาะนะครับ ไอ้ส่วนทักษะเฉพาะพวกนี้ผมขอไม่เจาะลึกเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมี passive หรือบาง skill นะครับที่จะสามารถทำให้คุณเนี่ยยิงแรงอย่างมากเลยนะ ก็จะเป็นในส่วนของ passive ต่างๆ ผมยกตัวอย่างเช่น skill นี้นะครับ ก็เป็นการเพิ่ม critical damage ของอาวุธหลักของคุณนะ หากคุณอัพมันเนี่ย การที่คุณอัพ skill นี้ก็จะสามารถเพิ่ม damage critical ตรงนี้ได้เยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ผมอัพถึงเลเวล 4 นะ บวก damage critical ถึง 24%เลยนะ ก็พยายามอัพ passive หรือทักษะเฉพาะด้วยนะครับ ที่จะสามารถทำให้ damage หรืออาวุธหลักของคุณเนี่ยยิงแรงยิ่งขึ้น ก็พยายามไปอัพกันด้วยนะครับ บาง skill ก็ไม่มีผลต่ออาวุธหลักนะครับ คุณก็ดูดีๆด้วยก่อนอัพ และอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือของสวมใส่แล้วนะ ก็จะมีหลากหลายอันมากเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มจากของฟรีก่อนเลย แล้วก็ไล่ไปเติมน้อยแล้วก็ไปเติมหนัก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ modify กันก่อนเลย และการ modify เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่จะสามารถหา damage ให้กับคุณได้เยอะมากๆ แล้วก็เยอะมากจริงๆนะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไป modify ด้วย หากคุณอยากทำความรู้จักเกี่ยวกับการ modify ให้มากขึ้นเนี่ย ผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับการ modify ไว้แล้วนะ คุณก็สามารถกลับไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผม และคลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาเจาะลึกเกี่ยวกับการ modify มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำอุปกรณ์บางชนิดนะครับ ที่จะสามารถ modify หา buff damage ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะหนึ่งเลยนะครับก็คืออาวุธหลักเราสามารถ modify buff damage ได้จากอาวุธหลักเป็นอย่างแรกเลยนะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไป modify กันด้วย พยายามหา buff damage ให้ได้นะครับ แล้วก็หา buff ตันให้ได้นะครับ หากไม่ตันเนี่ยคุณก็โมใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็โมได้เรื่อยๆด้วย คุณสามารถกดดู buff ทั้งหมดได้จากตัว i เลยนะว่าคุณจะสามารถโม buff อันไหนได้บ้างนะ ผมก็พยายาม modify มาเยอะมากๆนะครับ แต่ buff ม่วงมันก็ไม่ติดเลย หากคุณมี buff ม่วงนะครับสัก1 buff เนี่ยเรตติ้งของคุณเนี่ยจะถูกเพิ่มเยอะมากๆนะครับ และพยายามหา buff damage ให้ได้ด้วยนะครับผมสำหรับ buff ม่วงพวกเนี้ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถ modify buff ม่วงของปืนหลักติดได้เลยนะครับ และตอนนี้ผมก็ modify buff damage มาถึง 23 หน่วยนะครับ และ 23 หน่วยตรงนี้ก็คือเลเวลตันของ buff นี้นะครับ ผมก็โชคดีมากๆเลยได้ damage ตันมา 1 อย่างแล้วนะครับ 23 หน่วย อย่างต่อไปนะครับที่จะสามารถบวก damage ให้กับคุณได้ก็คือ ถุงมือนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นของสวมใส่เครื่องป้องกันเพียงอย่างเดียวนะครับ ที่สามารถ modify buff damage ได้นะ คุณจำเป็นที่จะต้องไป modify ให้ติด buff damage ที่ถุงมือกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไป modify ของชิ้นนี้กันด้วยนะ อย่างต่อไปนะครับก็คืออาวุธหนักนั่นเอง อาวุธหนักเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สามารถ modify buff damage ได้นะ หากคุณไม่ได้ใช้งานมันนะครับ แต่ว่าสวมใส่อยู่ที่ตัวคุณเนี่ย และคุณมี buff damage อยู่ในอาวุธหนักของคุณนะครับ คุณก็สามารถเอา damage ตรงนั้นเนี่ยมาใช้ได้ เพราะว่ามันเป็น damage รวมทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ modify เท่าไหร่มันก็ไม่ออกมาสักที จน buff ม่วงติดของอาวุธหนักนะครับ มันก็ยังไม่ออกมานะครับ ผมก็เสียดายมากๆ เพราะว่าตามจริงแล้วมันมีของถึง 4 ชิ้นนะครับ ที่จะสามารถบวก damage ให้กับเราได้ ก็จะมีอาวุธหลักนะครับ ถุงมือ แล้วก็อาวุธหนักนั่นเอง ถ้าเกิดคุณ modify damage ตรงนี้ติดทุกอย่างนะครับ มันจะเยอะมากๆ และก็เยอะมากจริงๆนะครับ ตอนนี้มันตันอยู่ที่ 23 หน่วยนะครับ 3 ชิ้นนี้ถ้าเกิดผมมีนะครับ ก็จะบวกแล้วนะครับ 69 หน่วยเลยนะครับสำหรับ damage ตรงนี้ และของชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือโดรนนั่นเอง โดรนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สามารถ modify ได้นะ แล้วก็ modify ติด buff damage ได้ด้วยนะครับผมก็พยายามโมแล้วมันไม่ออกสักทีนะครับ จนเรตติ้งมันขึ้นไปถึง 173 เลยนะ แล้วผมโมเท่าไหร่มันก็ไม่ออกนะครับสำหรับ buff damage ตรงนี้ หาก damage ออกมาแล้วเรตติ้งมันน้อยกว่าอันเดิมนะครับ ผมก็จะเลือกไว้ถ้าเกิด damage ตรงนั้นมันตันนะ คุณก็พยายามเนี่ยไป modify ตรงนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็หา buff damage ทั้งหมด ก็คืออาวุธหลัก อาวุธหนักถุงมือแล้วก็โดรนนะครับ 4 อย่างนี้นะครับ ที่จะสามารถบวก damage ให้กับคุณเยอะมากๆ ก็อย่าลืมไป modify กันด้วยนะ เห็นไหมครับว่า damage มันออกมาแล้วแต่ว่า damage มันไม่ตันนะครับ ผมก็ไม่สามารถรับมันได้จริงๆ เราก็ต้อง modify ใหม่เรื่อยๆ จนกว่า buff มันจะออกมานั่นเอง ก็ต้องพยายามกันหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ต้นทุนในการหาของมา modify เนี่ยมันก็เยอะมากๆ แต่ว่าทุกๆอย่างที่ผมบอกมาเนี่ยมันฟรีทั้งหมดนะครับ พยายาม modify เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบทุกๆคนเนี่ยสามารถทำ buff พวกนี้ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็สู้ๆนะครับสำหรับการ modify buff พวกนี้ ถ้าเกิดคุณ modify ติดก็ลองมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมด้วยนะครับผม อย่างต่อไปนะครับที่เป็นของฟรีแล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะอัพเท่าๆผมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการที่ผมอัพของเสริมแกร่งตรงเนี้ยผมไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยนะครับ และผมก็คิดว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะอัปเกรดได้เท่าๆผมนะ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ต้องใช้เงินสักบาท ตัวเกมให้ของมาทั้งหมด แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ทุกๆชิ้นเลยนะ หากคุณเลเวลขึ้นแล้วก็อย่าลืมไปอัปเกรดตรงเสริมแกร่งกันด้วยนะครับผม ตรงนี้ผมก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันง่ายมากๆ การเพิ่ม damage เนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบอย่างมากเลย และการที่คุณหาชิปมาเพิ่ม damage ตรงนี้มันก็สามารถหาได้ด้วยเช่นกันนะครับ และชิปตรงนี้ที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ไม่ได้เติมเงินสักบาทนะครับ ผมค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ แล้วก็พยายามหาชิปเนี้ยมาใน ทุกๆวันนะครับ ซื้อภายในตลาดรอราคาตกนะครับ แล้วก็ซื้อมันมาเรื่อยๆ และชิปนี้เป็นอีกหนึ่งชิปนะครับที่จะสามารถบวก damage ให้กับคุณเยอะมากๆ ถ้าเกิดคุณเก็บเล็กผสมน้อยแบบผมนะครับ คุณก็จะได้มันมาอย่างแน่นอนนะครับผม แต่ว่าชิปพวกนี้มันมีการอัปเกรดด้วยนะครับ หากคุณรวมแล้ว 30 ชิ้นเนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่เลเวล1เท่านั้น คุณก็ต้องอัปเกรดมันไปเรื่อยๆ โดยการหาชิ้นส่วนมันไปนะครับ แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยเหมือนผมเนี่ยเพื่ออัปเกรดเลเวลของมันให้ได้นะครับ และชิปนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะครับว่าคุณชอบแบบไหน บางคนเขาชอบ damage ก็ซื้อชิปกองหน้านะครับ บางคนชอบแบบยิงติด critical บ่อยๆ ก็ซื้อแบบผมได้เลยนะครับ ชิปทำลายล้างสูง ชิปนี้จะเป็นการบวกค่า critical hit นะครับ หรืออัตราการยิงติดครินั่นเอง ผมก็อัปเกรดมาเลเวล2แล้วแหละ มันก็บวกเพิ่มมาอีกเล็กน้อยนะครับ ก็พยายามหาชิปตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สามารถหาได้ฟรีๆนะครับ และบวก status หรือ damage ให้กับเราได้ด้วย ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าชอบแบบไหน ก็พยายามไปเก็บมันด้วยนะครับผมสำหรับส่วนการหาชิปตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะไปดู 2 อย่างสุดท้ายเกี่ยวกับการเพิ่ม damage เนี่ย ผมก็ขอแวะมาอีกหนึ่งที่นะครับ ซึ่งที่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่จะสามารถเพิ่ม damage ให้กับคุณเยอะมากๆ ก็คือในส่วนของ buff อาหารนั่นเอง แต่ว่ามันจะอยู่เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ และ buff ที่ผมแนะนำที่จะบวก damage เยอะมากๆนะครับ ก็คือ buff แซนด์วิชผักกาดหอมนะ ซึ่ง buff นี้จะมาให้คุณใช้ได้ตอนเลเวลประมาณ 65 หรือ 66 เนี่ยแหละ ผมก็จำไม่ได้นะครับ และ buff นี้จะสามารถเพิ่ม damage ให้กับคุณได้เยอะมากๆนะ ก็ใช้ผักกาด2นะครับ เนื้อ 1 แล้วก็ไข่ 1 buff damage ตรงนี้ก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาแล้ว แต่ว่ามันจะอยู่เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น หรือหากคุณตายเนี่ย buff นี้ก็จะหายไปทันทีเช่นกันนะ ก็สามารถทำได้ที่บ้านเลยทำได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ส่วน buff นี้นะครับ วิธีหาก็ง่ายมากๆเลย buff เหล่านี้นะครับ มันก็จะสามารถซื้อได้ในร้านค้าเสบียงของการปลูกผักได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาการซื้อ buff นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดที่รูปตะกร้าทางซ้ายบนได้เลยนะครับ และมันจะมีสูตรอาหารอยู่ พวกสูตรอาหารพวกนี้ก็จะมาตามเลเวลของคุณนะครับ คุณก็สามารถมาซื้อ buff พวกนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตามเลเวลของคุณ ก็ buff นี้จะอยู่ในตอนเลเวลประมาณ 65-66 นะครับ ก็สามารถซื้อได้ ส่วนใครที่เลเวลยังไม่ถึงนะครับ ก็ใช้ buff นี้ไปก่อนนะครับมิลเชคผลไม้เนี่ยก็บวก damage ถึง 43 หน่วยเลย หากคุณชอบการบวก damage ก็อย่าลืมมาซื้อ buff พวกนี้ด้วยนะครับ และการใช้ buff พวกนี้มันก็มีจุดประสงค์แตกต่างกันออกไปด้วยนะ หากคุณไปยิงซอมบี้เนี่ยคุณก็ต้องกิน buff ที่จะสามารถยิงซอมบี้แรงขึ้น หรือยิงพวกกึ่งมนุษย์ หรือพวก monster ที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับ พวกทหารโจรอะไรพวกนี้มันก็จะมี buff ในส่วนของมันอีกด้วยนะ คุณก็ต้องใช้ให้ถูกตามจุดประสงค์ของแต่ละกิจกรรมนะครับผม ก็อย่าลืมไปทำ buff กันด้วยนะ ต่อไปเราไปดู 2 อย่างสุดท้ายกันบ้างดีกว่า ก็คือการ เพิ่ม damage โดยการอัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็ขัดเกลานะครับใน 2 อย่างนี้นะครับหากคุณเป็นสายฟรีเนี่ยคุณก็ต้องอัพเรื่อยๆนะครับและไม่ต้องรีบนะส่วนใครที่เป็นสายเติมน้อยนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาซื้อการ์ดเสบียงกันด้วยนะซึ่งการ์ดเสบียงพวกนี้มันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยได้รับคูปองในทุกๆวันนะครับปกติแล้วเนี่ยผมเติมตลอดนะครับตอนนี้มันหมดแล้วแหละผมก็จะไปเติมมันอยู่ตลอดเวลานะครับทางซ้ายเนี่ยมันก็จะสามารถเติมได้ทุกอาทิตย์นะครับส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นรายเดือนนะและ2อย่างเนี้ยหากคุณเติมมันทุกอาทิตย์หรือทุกเดือนนะครับคุณก็จะได้รับ 3,600 คูปองนะครับซึ่งคูปองตรงเนี้ยมันสามารถเอาไปแลกพิมพ์เขียวหรืออุปกรณ์ในการอัพขัดเกลานะครับเราก็สามารถใช้คูปองตรงเนี้ยซื้อได้ในทุกๆวันเลยนะคุณก็จะสามารถซื้อพิมพ์เขียวได้ถึง15ใบต่อวันนะครับแล้วก็นอกจากนี้เรายังสามารถซื้อขัดเกลาได้ในทุกๆวันด้วยผมก็แนะนำเลยนะครับ2อย่างนี้สามารถซื้อได้ในทุกๆวันนะครับก็คือการ์ดเสบียงเนี่ยรายอาทิตย์แล้วก็รายเดือนเนี่ยคุณจะได้รับคูปอง 3,600 ในทุกๆวันเพื่อมาซื้อพิมพ์เขียวแล้วก็ขัดเกลานั่นเองก็ถ้าเกิดใครเป็นสายเติมน้อยผมก็แนะนำซื้อเพียงแค่2อย่างเนี้ยคุณก็สามารถแลกของพวกนี้เพื่ออัปเกรดตัวคุณได้แล้วนะครับผม เรามาต่อกันที่อุปกรณ์การแต่งปืนกันต่อเลยดีกว่าไอ้พวกอุปกรณ์การแต่งปืนพวกนี้มันก็จะมีค่า status ที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะบวก status ที่ไม่เหมือนกันนะครับและการที่ผมจะมาอัพของพวกนี้นะครับผมก็จะอัพพวกลำกล้องปืนเป็นอย่างแรกเลยนะครับเพราะว่ามันจะบวก damage แล้วก็ในส่วนของตรงนี้มันบวกเยอะมากจริงๆนะครับหากคุณอัพมันมาแล้วนะครับผมก็แนะนำให้อัพทุกๆอย่างให้มันเป็นเลเวลเดียวกันทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันมีเซตอุปกรณ์เสริมก็คือเซตเลเวลรวมนะครับและถ้าเกิดคุณอัปเกรดทุกอย่างให้มันเป็นเลเวลเดียวกันเนี่ยคุณก็จะได้รับ damage เสริมตรงนี้อีกด้วยนะอันนี้ผมก็ขอเรียกมันว่าเป็นเลเวลรวมของอุปกรณ์การแต่งปืนของคุณนะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล8ผมก็จะได้ damage ตรงนี้ถูกเพิ่มขึ้นมาถึง84หน่วยเลยนะครับซึ่งเยอะมากๆนะและผมก็อัพลำกล้องปืนไปอีกมันก็จะบวก damage ตรงนี้เข้าไปอีกนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆอัพมันนะครับแล้วก็พยายามหาพิมพ์เขียวเนี่ยเพื่อมาอัปเกรดอุปกรณ์การแต่งปืนของทุกคนให้มันสูงยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้อุปกรณ์การแต่งปืนของคุณเนี่ยมี damage ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองก็ในส่วนของตรงนี้นะครับคุณสามารถอัพได้ทั้งอาวุธหนักแล้วก็อาวุธหลักของคุณเลยนะครับซึ่ง2อย่างนี้ถ้าเกิดคุณอัพมาแล้ว damage ตรงนี้ก็จะถูกเพิ่มให้กับคุณเยอะมากๆทั้ง2อันเนี่ยก็จะไปอยู่ในส่วนของ damage รวมให้กับคุณด้วยนะครับผมก็อย่าลืมมาอัพ2อย่างนี้ให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ขัดเกลากันเลยดีกว่าขัดเกลาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับในส่วนของการอัปเกรดอุปกรณ์ขัดเกลาพวกเนี้ยมันก็มีเลเวลรวมด้วยเหมือนอุปกรณ์การแต่งปืนเลยนะครับหากคุณอัพทุกๆอย่างเนี่ยเป็นเลเวลเดียวกันตามที่มันต้องการนะครับมันก็จะมีเซตบวก damage ตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับและตอนนี้ผมก็มีของครบ8อย่างนะครับถึงเลเวล18เนี่ยตอนนี้ damage ของผมก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาอีก74หน่วยเลยนะ ซึ่งขัดเกลาตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่จะสามารถเพิ่ม damage ให้กับคุณเยอะมากๆ แต่โดยหลักๆแล้วนะครับ ผมก็จะมาอัพอาวุธหลักแล้วก็อาวุธหนักก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม damage พื้นฐานให้กับอุปกรณ์ของผม ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันก็แยกกันนะครับ หากคุณอัพอาวุธหลักแล้ว มันก็จะเพิ่มเพียงแค่อาวุธหลักเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของอาวุธหนักเนี่ยมันก็จะไปเพิ่ม damage พื้นฐานให้กับอาวุธหนักของคุณด้วยเช่นกันนะครับสองอย่างนี้แยกกัน แต่ว่าผมจะอัปเกรดให้มันเต็มอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่า damage พื้นฐานตรงนี้จะบวกเพิ่มเยอะมากจริงๆนะ และนอกจากนี้นะครับ หากใครที่โม buff damage พื้นฐานติดตรงนี้ก็เหมือนกับว่าคุณอัพขัดเกลาไปอีกหลายเลเวลเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ 4%ถึง 4.3%นะ เหมือนคุณอัปเกรดไปอีก 4 เลเวลนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็อัปเกรดเป็น 22 ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันใช้อุปกรณ์ขัดเกลาเนี่ยเยอะมากจริงๆนะ ในส่วนของตรงนี้ก็ใช้เงินเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยเนี่ยก็ค่อยๆอัพมันไปนะครับ แล้วก็พยายามอัพให้มันเป็นเลเวลเดียวกันทั้งหมดให้ได้นะครับ หรือไปดูตรงเลเวลรวมเนี่ยว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยเหลืออีกกี่ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะอัปเกรดเลเวลถัดไปให้ได้นะ ผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาอัพทั้งอุปกรณ์การแต่งปืนแล้วก็ขัดเกลากันด้วย ซึ่ง 2 อย่างนี้จะเป็น 2 อย่างที่จะสามารถเพิ่ม damage ให้กับคุณเยอะมากๆนั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือพวกสาย heal นะครับ หรือไอ้ปืน heal พวกนี้ก็จะบวก damage เยอะมากนะครับ หากคุณใช้ปืน heal เนี่ย <laughs> damage ของผมเนี่ยทะลุไป 800 แล้วนะครับ ถ้าเกิดผมกิน buff แล้วก็ใช้ passive ต่างๆของมันอีกเนี่ย มันก็น่าจะทะลุขึ้น 900 ได้แล้วนะครับสำหรับการใช้ปืน heal ตรงนี้ หากใครที่ยังไม่ได้ดูพวกสาย heal นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปของสาย heal ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้กิน buff damage ที่ผมทำเอาไว้นะครับ ก็คือไอแซนด์วิชผักกาดหอมที่ผมบอกไปเมื่อตอนกลางคลิปนะครับ มันก็จะบวก damage ผมถึง 869 แล้ว และถ้าเกิดผมใช้ passive ของมันอีกนะครับ ตอนนี้ damage ของผมก็น่าจะทะลุเกือบ 900 แล้วนะครับ โอ้โห 925 เลยนะครับ มันก็เป็นการเพิ่ม damage ทั้งหมดของตัวผมนะครับ ซึ่งผมก็ทำมาเองโดยที่ศึกษามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาแบ่งปันข้อมูลกับคุณผู้ชมตรงนี้นะ ผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปอัปเกรดตัวละครของคุณตามที่ผมบอกด้วยนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนอะไรนะครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บ ค่อยๆหานะครับ แล้วก็ค่อยๆอัพ คุณก็จะมี damage ตรงเนี้ยถูกเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดคลิปผมมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนภายในแคมป์คุณดูได้อีกด้วยนะ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีฮะ